สูตรลาวพัฒนา สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรลาวพัฒนานะครับ และนับชุดสรุปแนวทางในทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขเมื่อที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับลาวพัฒนาที่ออกเมื่อที่ผ่านมานะครับ บน ศูนย์สาม ล่าง เก้าห้า ไม่มีตัวเลขที่เข้านะครับ มาดูสูตรที่แอดจะใช้ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นสูตรใหม่ มีทั้งหมดสองสูตรนะครับ ดูในสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบสองครั้ง และบวกหนึ่งคงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวกสองแต้ม ต่อด้วยบวกสามแต้ม และต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มนะครับ โดยแอดจะทำย้อนกลับไปสี่งวดนะครับ เริ่มในวันนี้นะครับ ได้สองบวกแปดบวกเจ็ดบวกเจ็ดและบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบห้า ได้เลขห้าบวกสองแต้ม ได้เจ็ดบวกสามแต้ม ได้สิบ ได้เลขศูนย์บวกหนึ่งแต้มได้หนึ่ง จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและ ศูนย์หนึ่งนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน หนึ่งเจ็ด ล่าง เจ็ดหก เข้าเจ็ดหนึ่ง ประกับหนึ่งเจ็ดนะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ เจ็ด บวกหก บวกหนึ่ง บวกหนึ่งและบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบหก ในเลขหก เลขแปด เลขหนึ่งและ เลขสองนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ หกแปด หกหนึ่ง หกสอง แปดหนึ่ง แปดสองและ หนึ่งสองนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน สี่สองล่าง แปดสอง เข้าไปสองนะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ แปด บวกสอง บวกสี่ บวกสี่ และบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบเก้า ในเลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสี่และ เลขห้านะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและ สี่ห้านะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน เจ็ดสามล่าง เก้าสี่ เข้าเก้าสี่นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ เก้า บวกสี่ บวกเจ็ด บวกเจ็ด และบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับยี่สิบแปด และเลขแปด เลขศูนย์ เลขสามและ เลขสี่นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และ สามสี่นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน ศูนย์สาม ล่าง เก้าห้า เข้าศูนย์สามนะครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็นงวด สิบเอ็ด สิงหาคม ของสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ เก้า บวกห้า บวกศูนย์ บวกศูนย์และ บวกหนึ่งของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับสิบห้า เลขห้า เลขเจ็ด เลขศูนย์และ เลขหนึ่งนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและ ศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น ตัวเลขของ สูตรที่หนึ่ง ในวันนี้นะครับ ต่อไป มาดูในสูตรที่สองนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักร้อย บวกหลักสิบ และบวกห้าของที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวกสามแต้ม ต่อด้วยบวกหนึ่งแต้ม และต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มนะครับ เริ่มในวันนี้นะครับ ได้ สอง บวกแปด บวกเจ็ด และบวกห้าของที่นะครับ ผลบวกเท่ากับยี่สิบสอง เลขสองบวกสามแต้ม ได้ห้า บวกหนึ่งแต้ม ได้หก บวกหนึ่งแต้ม ได้เจ็ด จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ สองห้า สองหก สองเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดและ หกเจ็ดนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน หนึ่งเจ็ด ล่าง เจ็ดหก เข้าหกเจ็ดตัวกลับเจ็ดหกนะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ เจ็ด บวกหก บวกหนึ่ง และบวกห้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบเก้า เลขเก้า เลขสอง เลขสามและ เลขสี่นะครับ จับคู่ ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สองสาม สองสี่ และ สามสี่นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน สี่สองล่าง แปดสอง เข้า สองสี่ ตัวกลับสี่สองนะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ แปด บวกสอง บวกสี่และ บวกห้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบเก้า เลขเก้า เลขสอง เลขสามและ เลขสี่นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สองสาม สองสี่และ สามสี่นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน เจ็ดสามล่าง เก้าสี่ เข้าเก้าสี่นะครับ มาต่อไปนะครับ เมื่อต่อมาได้ เก้า บวกสี่ บวกเจ็ดและ บวกห้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบห้า เลขห้า เลขแปด เลขเก้าและ เลขศูนย์นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด หมายเลขดังนี้นะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์และ เก้าศูนย์นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน ศูนย์สาม ล่าง เก้าห้า เข้าห้าเก้า ตัวกลับเก้าห้านะครับ มาต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด สิบเอ็ด สิงหาคม ของสูตรที่สองนะครับ ได้ เก้า บวกห้า บวกศูนย์และ บวกห้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบเก้า เลขเก้า เลขสอง เลขสามและ เลขสี่นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด หมายเลขดังนี้นะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สองสาม สองสี่และ สามสี่นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของ สูตรที่สอง ในวันนี้นะครับ ในชุดรวมตัวเลข ที่ได้ในครั้งนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สูตรที่สอง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สองสาม สองสี่ และสามสี่นะครับ เลขเด่น เลขสอง และ เลขห้านะครับ สามตัวบน เจ็ดสองสี่ ศูนย์เก้าสอง หนึ่งห้าหนึ่งและ ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ รอบผล สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปดนะครับ และ รับชุด สรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็น กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ